สิบเก้าบาทครับ
สิบเก้าบาทมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะสิบเก้าบาทค่ะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะยกมือได้เลยค่ะ
เท่าไหร่คะ ห้าร้อยบาทมีไหมคะมากกว่าห้าร้อยบาทมีไหมคะ เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทค่ะหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทนับหนึ่ง
เท่าไหร่คะ
หนึ่งพันห้าร้อยบาทหนึ่งพันห้าร้อยบาทนับหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยบาทนับสอง สองพันบาท
ตุ๊กตาถอดเสื้อได้ด้วยนะครับ
รับไหมคะสองพันรับไหมคะ สองพันใช่ไหมคะสองพันนับหนึ่ง
เท่าไหร่คะ
สองพันนับสอง
มีมีค่ะมีค่ะเท่าไหร่คะ
อีกตรงไหนคะ อีกไหมสองพันนับสามค่ะ มารับได้ที่น้องต้าอู่ได้เลยนะคะ
ตัวต่อไปเลยค่ะ เริ่มต้นที่สิบเก้าบาทเหมือนเดิม
สิบเก้าบาทเหมือนเดิม มีใครจะสู้บ้างคะสิบเก้าบาท อ่าตุ๊กตาตัวนี้มีน้องต้าอู่เขียนคำ แอบเขียนไว้ให้ด้วยซึ่ง
อ๋อแต่ละ
ด้านบนเวทีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าน้องเขียนว่าอะไร
ใช่ว่าไม่ไม่รู้ว่าน้องจะเขียนไว้ตรงไหนด้วย
จะรู้แค่น้องกับคนที่ได้ตุ๊กตาตัวนี้ไป อ่าตัวต่อไป
เริ่มต้นเลย
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาทค่ะ
มีไหมคะ ห้าร้อยบาทค่ะครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันครั้งที่สอง มีไหมคะ มีไหม เท่าไหร่คะพันห้าพันห้าครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันครั้งที่หนึ่ง สองพันครั้งที่สอง สองพันครั้งที่สามค่ะ
ขึ้นมารับได้เลยนะคะ
เชิญเลยค่ะ
แต่ละตัวนะคะน้องต้าอู่ก็จะเขียนสอดแทรกไว้นะคะไม่รู้อยู่ตรงไหนต้องกลับไปค้นหาเอาเองนะคะ คนไหนได้สองพันคะเมื่อกี้
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะคะ ตัวต่อไป
อ่าตัวต่อไปตัวที่สามนะคะเริ่มต้นราคาเดิม
สิบเก้าบาทเท่านั้น
สิบเก้าบาทเราจะเริ่มต้นที่สิบเก้าบาท
เริ่มต้นสิบเก้าพอน้องต้าอู่บอกสิบเก้า
เก้าเราตามใจน้อง หนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันเท่าไหร่คะพันห้าครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันครั้งที่หนึ่งค่ะ มีใครส อีกไหมคะสองพันครั้งที่สอง
อีกไหมคะ อีกไหมคะ
สองพันครั้งที่สามค่ะพี่โบ
ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่
จะบอกอะไรให้ความลับของน้องตุ๊กตาถ้าซื้อตุ๊กตาของกรมการช่างเอ้ยกรมการการช่างเออกรมการช่างนะคะ น้องเนี่ยของแท้มันจะต้อง ต้องมีของ
จริงเหรอคะ
ต้องมีของนะ
อ่ามีจริง
มีจริงไหม
มีจริง
เขาบอกว่า ตัวยิ่งใหญ่ของยิ่งเล็ก
จริงปะ
ตัวยิ่งเล็กของยิ่งใหญ่ แต่เราจะไม่เปิดให้ดูนะมันจะ
แล้วตัวนี้ล่ะคะ
ต้องไปแอบดู
อ่ะต้องแอบดู
ต้องแอบดู ของแท้นะแต่อย่าลืมกลับไปเช็คของด้วยนะ
ตัวที่สี่ตัวที่สี่แล้วใช่ไหมคะ
ตัวที่สี่เริ่มเลยค่ะ
อ่ะตัวที่สี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมค่ะ
สิบเก้าบาทค่ะ ห้าร้อยบาทครั้งที่หนึ่งค่ะ มีไหมคะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ มากกว่าห้าร้อยมีไหมคะ
ห้าร้อยบาทครั้งที่สองค่ะ เท่าไหร่คะ พันห้าครั้งที่หนึ่งค่ะ พันห้าครั้งที่สองค่ะ สองพันสองพันครั้งที่หนึ่งค่ะ สองพันครั้งที่สองค่ะ สองพันครั้งที่สามค่ะ
เย้
เชิญเลยค่ะ พันห้ามาหลายรอบไม่สู้พอสู้สองพันได้เลย
อ่าตัวต่อไปค่ะตัวที่ห้า
ตัวต่อไป ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าแล้วนะคะ ตัวที่ห้าเริ่มต้นที่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมค่ะ เริ่มเลยค่ะ
หนึ่งพัน
หนึ่งพัน
หนึ่งพันครั้งที่หนึ่งอ่ะสองพัน สองพันครั้งที่หนึ่ง สองพันครั้งที่สอง สองพันครั้งที่สามค่ะ เราจะได้ราคา
ยังมีอีกยังมีอีกค่ะคุณน้อง
ใช่ ไม่ทันใช่ไหมคะ
ไม่ทัน
ซักมาเลยค่ะสองพันพี่ให้เลย
อ่ะ ตัวที่หกเลยอ่ะเปิดเปิดตัวที่หกสิบเก้าบาทเท่าไหร่คะ
อ้าวมีสองพันฝั่งนี้แล้ว
อ๋อตัวที่สองพัน
สองพัน สองพันครั้งที่หนึ่ง สองพันครั้งที่สอง เท่าไหร่คะ สองพันห้า สองพัน สามพัน สองพันสอง สองพันสองครั้งที่หนึ่ง อ่าตอนนี้สองพันห้า สองพันห้าครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าครั้งที่สอง
สอง
สองพันห้าครั้งที่สามค่ะ
สาม
เชิญเลยค่ะสาวสวยใจบุญของเรานะคะ ได้ตุ๊กตาที่น้องต้าอู๋เขียนความรู้สึกลงไปให้แล้วก็ได้ทำบุญกับสภากาชาดด้วย
ใช่ค่ะใครที่ยังไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะยังเหลืออีกค่ะเหลืออีก
เหลืออีกกี่ตัวคะ
สามตัวใช่ไหมคะ เหลืออีกสามตัวค่ะอีกสามตัว
เหลือแค่สามตัว
ยังสู้ได้อยู่
มีแอบเขียนด้วยอ่ะต้องไป
อยากรู้จังเลยว่าเขาเขียนว่าอะไรบ้างอ่ะ
ต้องไปเปิดความลับของน้องตุ๊กตาตัวนี้ถึงจะได้รู้
อยากรู้จริงๆอ่ะตัวที่หกเลยดีไหมคะ เอาตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ด
อ่ะตัวที่เจ็ดค่ะ
วันนี้เป็นเดย์เจ็ด
อ่า
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ด
เริ่มต้นที่
สิบเก้าบาท
สิบเก้าบาท
เปิดเลยนะคะสิบเก้าบาทค่ะสู้ได้เลยค่ะสู้ได้เลย
เปิดเลยค่ะเริ่มมีใครจะสู้ไหมคะ
เท่าไหร่คะ หนึ่งพัน
อ่ะหนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง พันห้าพันห้าครั้งที่หนึ่ง
อ๋อ
สองพันครั้งที่หนึ่ง สองพันครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง สองพันครั้งที่เอ้าเอ้ยเอ้ยฉันอยากให้เขาได้
สองพันเดี๋ยว สองพันเจ็ด สองพันเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
สองพันเจ็ดครั้งนี้สู้ไหมสองพันเจ็ดครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
สองพันเจ็ดครั้งที่สา
สาม
ม
เชิญเลยค่ะ
โอ้ยใจบุญจังเลยอะค่ะ
หนูสู้นะลูกพี่เป็นกำลังใจให้
โอ้ยคุณแม่ คุณแม่ได้น้องต้าอู่ตัวน้อยไปก่อนนะคะ พี่หวังคะสุดท้ายเดี๋ยวเราไปประมูลกัน
ตัวนี้
แต่ตัวนี้แค่ราคาขายก็สี่พันแล้วนะคะ
โอ๊ยตายละ
ให้ประมูลขายเลยตัวนี้สี่พัน
ขายเลย
เชิญคุณแม่ค่ะคุณแม่
อ่ายังเหลืออีกสองตัวนะคะยังเหลืออีกสองตัว อ่าเหลืออีกสองตัวสุดท้ายนะคะ สองตัวสุดท้ายเปิดที่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมค่ะสู้ค่ะสู้เท่าไหร่คะ
ตัวสุดท้าย สิบเก้าบาทสู้ไหมคะ
สู้ค่ะเร็วๆค่ะอีกสองตัวสุดท้ายแล้วเท่าไหร่ดีคะ
ใครยังไม่ได้ใครยังไม่ได้ สิบเก้าบาทมีไหมคะมีตรงส่วนไหน ต้องการที่จะเสนอ
อ่ะเท่าไหร่คะ
ยกมือเท่าไหร่หนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง หนึ่งพันครั้งที่สอง
หนึ่งพันครั้งที่สอง
หนึ่งพันห้าครั้งที่หนึ่ง สองพันครั้งที่หนึ่ง มีไหมคะ สองพันสอง สองพันสองครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าครั้งที่หนึ่ง
ดูเดือดมาก
สองพันห้าครั้งที่สอง สอง พันห้าครั้งที่สามค่ะ
สาม ออกอีกแล
หนู้ลูกลูกเอาตังค์มาสองพันสองเองเหรอ
ว เป็นกำลังใจให้สุดๆ
เปล่าพี่ไม่มีสักบาทเลยลูกเอ้ย
เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
ขายคือตัว
ตัวสุดท้ายแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเอาไปให้น้องตั้งอกก่อนสักแป๊บนึงก่อน
อ่าให้ได้กลิ่นกลิ่นของ
อ่ะให้ได้กินของน้องตั้งอู
อ่าให้กลิ่นของน้องต้าอู่ฝังลงไปในตุ๊กตานิดนึง
อ่ะ ตัวสุดท้ายนะ ท้ายของวันนี้แล้ว
ตัวสุดท้ายสิบเก้าบาท
เริ่มที่ สิบเก้าบาทสิบเก้าบาท มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ สิบเก้าบาท
เริ่มเลย
เริ่มเลย อ่ะ มุมนั้นมุมนั้นสนใจไหมคะ ห้าร้อยครั้งที่หนึ่ง
ห้าร้อย
พันเท่าไหร่คะหนึ่งพันครั้งที่หนึ่ง
หนึ่งพัน
พันห้าครั้งที่หนึ่ง ฮะ พันห้าทางทางทางนู้นไปแล้วทางนู้นไปแล้วพันห้า พันห้าทางนู้นครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะ
พันเจ็ด
พันเจ็ดพันเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
สองพัน
สองพันครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าครั้งที่หนึ่ง
โอ้ยดูเดือดค่ะตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้วสองพันห้าครั้งที่สอง ไม่มีแล้วนะ สองพันห้าเตรียมลุกเลยค่ะครั้งที่สามค่ะ กอดด้วยนะ
โอ้ยกอดด้วยนะคะตัวนี้
สองพันห้าเลยค่ะ พี่หวาน ตัวนี้เราจะขายปะ
ก็อยากขายอยู่
เรานั่งด้วยกันกันสักนิดนึงก่อนเหมือนกับนั่งกับน้องต้าอู่
จริง จริงๆก็อยากจะเอากลับบ้านเอง
อ่า
อยากจะให้มีกลิ่นน้องต้าอู่นิด
ไม่เดี๋ยวเราต้องเชิญน้องต้าอู่มานั่งกอดตัวนี้ใช่ไหม
ๆอ่าใช่ กลัวถ้ามีกลิ่นเราจะไม่มีใครซื้อ
ใช่ไม่เราก็หอมอยู่นะ เมื่อเช้าอาบน้ำหอมมานิดนึง
ตัวนี้ปกติเราขายอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้ตัวละสี่พันบาท
สี่พันบาทวันนี้ประมูลไหมคะหรือว่าขายสี่พัน
เอ๊ะจะมีใครสู้กับเราไหมนะ
ประมูลไหมคำถาม
ถ้าพี่ประมูลตัวนี้จะมีใครสู้ไหมคะ แม่มีไหมให้ยืนก่อน
ต้าอู่น้อยต้าอู่น้อย
ตัวใหญ่มากไปนอนกอดเหมือนกอดต้าอู มีใครสู้บ้าง เนี่ยเหมือนเอาต้าอูกลับบ้านไปก่อนด้วยเลยนะเนี่ย
น่ารักมากตัวนี้
ได้ทำบุญช่วยทำบุญให้กับสภากาชาดไทยแล้วก็ช่วยทีมแม่บ้านของ
ใช่ค่ะ สมาคมแม่บ้านของเรา
กาชาด
ตัวสุดท้ายท้ายสุด
อ่าเดี๋ยวเรา น้องทหาร
อ่าน้องนั่งก่อน
น้องต้าอูดีกว่า
น้องนั่งอ่า
มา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 
พี่ต้าอู่ก่อน
มา
พี่ต้าอู่น้อยไปหาพี่ต้าอู่
ไปหาพี่ต้าอูใหญ่ก่อน
น้องลืมตัดผม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอกอดก่อน เป็นของชิ้นสุดท้ายของวันนี้แล้ว
ชิ้นสุด
เรียนเชิญเลยจ้ะ
ดูสิ โอ้โห
มา
เป็นต้าอู่จูเนียร์หรือเปล่าฮะ น้องน้องอย่าเพิ่งล้มน้องยืนก่อนฮะ ว่าไงสบายดีนะ อันนี้คือเอาไปนอนกอดได้เลยนะเนี่ย
อุ้ยกลิ่นพี่ต้าอู่เต็มๆเลยนะ
เออ
ใครได้ไปนี่คือโชคดีสุดๆนะ
แล้วต้าอู่ใช้น้ำหอมมงคลด้วยนะฮะ
อุ้ยอยากดมจังเลย
อันนี้นะครับอันนี้นี่อันนี้นี่ตั้งชื่อน้องก่อนดีไหมฮะ
อ่าชื่ออะไรดีคะ
อยากให้น้องชื่ออะไรดีฮะ
ตูอา
อะไรนะฮะ
ตูอา
ขอคิดก่อนนะ เอ ชื่อซามัวก็ซ้ำกับตัวเล็กไปแล้ว อะไรนะฮะอะไรนะฮะ ฮะ โบ โตโต้
โตโต้
งั้นน้องโตโต้ตัวนี้นะฮะ
หลับเต็มตื่นแน่ๆน้องโตโต้
โตโต้เนี่ยนะฮะ
เครื่องนอนเลยนะคะ
ไม่ขายแล้วนะเนี่ยนะฮะ
อย่าใจร้ายอย่าใจร้ายกันเลย
โอเคได้ งั้นพลทหารโตโต้ตัวนี้นะครับผมใครอยากได้ไปนะฮะ
ไงล่ะ
ตัวนี้ ตัวนี้นี่มันเอามาจากไหนนะฮะ คือเราตั้งเป็นพ็อปแล้วเราก็ขายได้เลยเหรอฮะ แต่ว่ามันน่ารักนะครับ พอพอชื่อโตโต้ก็น่ารักไปเลย อยากให้ขายหรืออยากให้ประมูลครับ
มีแค่ตัวเดียว
แล้วก็ไม่มีอีกแล้วด้วย
ไม่ตัวอื่นมีแต่ไม่ได้กอดอย่างนี้
แล้วตัวอื่นไม่ขายแล้ว
ไม่ขายแล้ว
วันนี้วันเดียว
ใช่ค่ะ
ไม่มีแล้วนะครับ
ไม่มีแล้วเอาแค่วันนี้
สัญญานะฮะ โอเคโตโต้ ตัวเดียวของผมตัวนี้เท่านั้นนะ อยากให้ขายหรืออยากให้ประมูลฮะ
เงียบจังเลยอ่ะ
ถ้าขายพี่จะขายแค่ตัวละเก้าเก้านะฮะ
อุ้ย หันมาถามข้างหลังนิดนึง
ขายข้างหลังอันนี้เริ่มที่เท่าไหร่ดีครับ ตัวนี้ราคามันคือสี่
แต่ว่าจะให้เท่าไหร่อ่า
ตัวนี้ราคามันคือสี่พันฮะ เดี๋ยวผมลดให้เป็นสามพันห้าแล้วกัน แต่เป็นราคาประมูลนะฮะแล้วแต่เลยครับ เอาเลยครับพี่เดี๋ยวผมอุ้มน้องไว้ดีกว่าครับ
อ่า เริ่มต้นที่ เริ่มต้นที่สามพันห้า
สามพันห้า
มีแค่ตัวเดียวบอกเลยว่า
มีแค่ตัวเดียวที่
สุดๆไม่ต้องหลับต้องนอนแล้ว
ที่อยู่ในสภาพนี้
อ่า
ได้กอดอย่างนี้
อ่า เริ่มกันเลย สามพันห้า
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะสามพันห้า ไหน
กอดขนาดนี้ กอดขนาดนี้ ประเมินค่าไม่ได้แล้วนะ
อาแฟนค่ะอะไรนะ ไดโน่ไดโน่ต้าอู
สงสัยเราต้องถอยลงมาเลย
อ่ะถอยนิดนึงถอยนิดนึงดีกว่า
มีไหมครับ
ก็ไปสองพันแล้วนะ
เท่าไหร่ครับ
สามพันเจ็ดค่ะ
สามพันเจ็ด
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 อ๋
สามพันเจ็ดครั้งที่หนึ่ง
อ
มีไหมคะ
มีไหมฮะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
คนที่ได้ไปวันนี้คุ้มมากเลยอ่ะหรือเราเก็บไว้ก็ขายวันที่สิบแปดดีไหมฮะ
เอาไหมล่ะ
สามพันเจ็ดครั้งที่หนึ่ง อุ้ย
มีไหมมีใครสู้ไหมคะเอ๊ะหรือเราจะไม่ขายดีเก็บไว้วันที่สิบหกเดี๋ยวจะไม่มีอะไรเล่น
แต่ว่าเรามาขนาดนี้แล้วนะฮะ
มาขนาดนี้แล้วขายเถอะเป็นหนูนะจะเอากลับไปแล้วก็ใส่ถุงเอาไว้แล้วก็มัดจะได้ได้กลิ่นนี้เวลาจะ
อะไรนะฮะ
อยากได้กลิ่นก็คือเปิดมาดม
อย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนั้นเลย
โอ้โห
กลัวกลิ่นหาย สามพันเจ็ดครั้งที่หนึ่งนะคะมีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
มีใครสู้ไหมคะสามพันเจ็ด
ไม่ใช่อะไรฮะได้ตู้เย็นกลับไปแล้วครับ
อ๋อก็เลยนิ่ง
ครับ
ก็เลยนิ่งได้ตู้เย็นไปแล้ว
ตู้เย็นเรายี่สิบห้าบาทเองนะ
ตู้เย็นเขาก็เครียดแล้วนะว่าจะกลับยังไงอ่ะตุ๊กตา
ได้ไหมฮะสามพันเจ็ดนะครับ
สามพันเจ็ดครั้งที่สอง มีไหมคะ
มีใครสู้ไหมคะ
มีใครสู้สามพันเจ็ดอีกไหมคะ โอ้นิ่งๆสงสัยพกตังมาน้อย
ไม่ไปซื้อมาเยอะแล้วครับเมื่อกี้
น่าจะสอยดาวไปเยอะ
อ่ะ
ปล่อยดาวไปหมดแล้วฮะตอนนี้
ขายแล้วนะสามพันเจ็ดครั้งที่สามค่ะ
อ่า
โอ้ยมารับเลยค่ะมารับกับมือพี่ต้าอู่เลย
โชคดีมากเลยนะครับเนี่ย
นี่ถูกกว่าราคาขายจริงอีกนะคะเนี่ยสามพันเจ็ดเนี่ย
พรุ่งนี้จะได้กำไรไหมครับ อย่างน้อยอย่างน้อยไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้
ทำบุญทำบุญ
เราได้คืนมาดีกว่า
ใช่ค่ะ
ทำบุญ
ตุ๊กตาตัวนี้จากกรมการทหารช่างจังหวัดราชบุรี
ใช่ค่ะมาไกลน้องทหารมาไกลชื่ออะไรนะ
มาไกล น้อนมาไกล
โตโต้
อุ้ยมาจากราชบุรีด้วยเหรอฮะ
มาจากราชบุรีเลยค่ะ
ราชบุรีราชบุรี
นี่ถ้าชื่อม่อนนี่ใช่เลยนะ
อ่า
มันต้องชื่อว่าอะไรนะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ถ่ายรูปให้
มาเลยค่ะถ่ายรูปกับพี่ต้าอู๋นิด
แล้วโลกค่ะแล้วโลก
ดูแฟน
นึง
เป็นลางเป็นลางคุณออก
เป็นส่วนเกิน
โอ้สวัสดีครับ
นี่แม่บ้านที่ที่เป็นคน ทำโตโต้
น้องน่ารักมากเลยครับ
วันนี้นะคะเรา โชคดีมากๆเลยนะคะ
เป็นคนที่ทำบุญใช่ไหมครับ
ใครอยากได้น้องโตโต้อีกต้องไปหาคุณบ้านพี่คุณพี่คุณพี่ท่านนี้นะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
เป็นผู้ทำน้องโตโต้
ขอเสียงปรบมือให้พี่เขาหน่อยได้ไหมฮะโอ้โหสวยมาก
มาค่ะ
ขอบคุณ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับผม อะไรครับ น้ำเปล่า นับดาว อ๋อที่นู่นที่นู่นโทษโทษ เพลงมันเข้าหูพอดีฮะ นั่นไงผมก็ร้องเพลงไม่ได้แล้ว เพลงมันสนุกจริงๆครับ จบแล้วจบแล้วจบแล้ว ตบมือตบมือตบมือ โอเคไหมฮะ มองขึ้นไปบนฟ้า แล้วนับดาวบนนั้น แทนหัวใจของฉันที่มีเธอ คืนที่ดาวเต็มฟ้า มีแค่เธอกับฉัน ให้เราอยู่ด้วยกัน ในค่ำคืนที่สองเรา นอนนับดาว ครับ ก็วันนี้วันที่สิบสี่เนาะ เป็นวันแบบครบรอบการคิดอะไรแบบนี้ขึ้นมานะฮะ สองเดือนว่ากันครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาต ไม่ขอช้างนะครับผม <laughs> ยกกล้อง ไม่ขอช้างไม่ขอม้าขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ ได้หัวเราะได้เสียงหัวเราะครับผมสวัสดีครับ อยากดูอยากให้แฟนคลับเห็นใช่ไหมฮะ อ่า ท่านี้ไม่มีใครทำ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะสมมุติสมมุติผมจะเปิดตัวออกมาใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมเปิดตัวจากตรงไหนดีฮะ สมมุติว่าผมจะเปิดตัวออกมานะครับผม
อ้าวตั้งกล้อง พร้อมถ่าย ต้องมีคำบอกคำสั่งไหม ผบร้อยอยู่ไหนเนี่ยผบร้อย อ้าว เฮ้ เสียงปรบมือให้กับพลทหารพิทยาแซ่ฉั่วต้าห์อู๋ค่ะ เฮ้ท่ากำลังหันยกอก ปึ๊บเน่เดินฟันมือออก โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่วันที่สิบหกธันวาวันนี้สวัสดีค่ะ